พอเปิดตัวไปเสร็จเขาก็มาแกเวเยอะแยะมากเลยแฟนมาด้วยอวดวันนี้ขนาดใช่ใช่ค่ะตามหาเหาเองตนิสาราสุดกับโพสตรทูตุพาราถ่ายในย่อข,ของของเราเลยมันม<ช>ันมีจุดอะไรอยู่แบบเราโพสต์อะไรอย่างเงี้ยแบบจุดความในใจเราหนูว่าจริงๆมันไม่ได้เป็นฟิลจุดมากกว่ามาแบบว่าเหมือนเรา วันแรกในวันเงี้ยเราก็อยู่โมเดลลิง่งเขาอะไรเงี้ยจนเหมือนแบบพอผ่านมาสิปีอะไรเงี้ยเราก็ทบทวนตัวเองเราก็เห็นชีวิตเขาอะไรเงี้ยใช่ปะ่ะเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเขาเหมือนเดิมแบบยิ้มสดใสได้แบบเหมือนเดิมเลยแบบหนูคิดว่าแบบถ้าหนูจะต้องลงไปเล่นน้ำกับลูกตัวเองสี่ชั่วโมงแล้วสดใสเท่านั้นตอบคำถามทั้งวันอนะ่ะด้วยอายุลูกสามทำไมถึงดูแลตัวเองได้ดีดูแล,แ,ลแบบคนรอบตัวให้มีความสุขแล้วก็ยิ้มได้ตลอดเวลาแบบนี้หนูรู้สึกว่ามัน มันเขาเป็นไอดอลที่เราเราอยากทําได้ก็เลยอยากพูดถึงเขาเพราะหนูว่าพี่พอลล่าเป็นคนไม่พูดอะลงรูปก็แทบจะไม่มีแคปชั่นด้วยซ้ำคือคือน้อยคนที่จะรู้แบบรู้ความน่ารักคือรู้ว่าเขาหน้ารักแต่ไม่ได้รู้ลึกซึ้งว่าแบบเขาหน้ารักมากๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่หนูว่าพี่พอลล่าเป็นไอดอลตั้งแต่เราแบบเข้าโมเดลลิ่งอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออถ้าเราเจอปัญหาเราเจอความหิวเราเจอความร้อนหรือเจออะไรก็ตามที่มากระทบกระทั่งเราอะเราอยากยิ้มให้กับปัญหาไม่เท่าเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือนแค่อย,อยากโพสต์อะไรเลยใช่เพราะว่าเพิ่งไปเที่ยวกันมาแค่นั้นเหมือนมันเหมือนจะให้กำลังใจที่ท <c oughs> ดว่าเออก็คงเป็นให้กำลังใจอยู่แล้วแต่มันไม่ได้ลึกซึ้งแบบมีอะไรซับซ้อนว่าต่อจะลงเราก็ไม่ได้บอกเขาเพราะปกติหนูก็ไม่ค่อยร่หนูไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นอยู่แล้วเพราะว่าเราเหมือนเป็นเด็กในโมเดลลิ่งเขาเราก็เลยเหมือนไม่ได้จับพูดอะไรแบบนี้เพราะเราก็รู้สึกว่าเราตัวเล็กเราไม่ได้กล้าจะเข้าไปคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยดีแอคหลังโพสต์ รีแอคอะไรกับมันเมื่อกี้พูดเรื่องพีเรียที่ว่าเราติดตลกพี่แอคตั้งนานพี่เขารีแอคอะไรกับเรากลับมาเราเราอันนี้ไปอะไรเมื่อเราบอกว่าเอ้ยซึ้งมากจะร้องไห้เลยอะไรเงี้ยเขาก็คงแบบมันเหนื่อยนะเลี้ยงลูกต้องสามคนอะไรเงี้ยค่ะเออมีโอกาสได้พูดคุยอะไรจากการที่มีใจเล็กน้อยไม่ท่าหรือสั้นเอ่อหนูเป็นคนไม่ได้พยายามให้ได้เหมือนเขาไม่ได้ขอหรือเปิดโอกาสให้เราทําอะไรอะไรเงี้ยแต่เราก็เหมือนแบบ พยายามจะทําให้คนรอบตัวเขาไม่ใช่แค่พี่พล่ามใครที่อยู่รอบตัวหนูก็พยายามมาชัดเจนว่าอยากให้เขารู้ว่าเราอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย<อ>เราไเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะพี่<ม>เทาแบบแฮปปี้มีความสุขแฮปปี้ใช่ค่ะก็เป็นปเดย์ทริปอะไรเงี้ยไปมัทยาขึ้นเรือก,กันอะไรเงี้ยค่ะแต่ยังไม่ทราบข่าวปัญหาที่มันเกิดนหนูว่าข่าวเรื่องพี่พล่ามมันเป็นเรื่องอะไรแบบเนี้ยที่เป็นเกี่ยวกับครอบครัวหรือว่าหนู ไม่ได้อยากจะมาเป็นคนเล่าแทนเลยด้วยวุฒิภาวะด้วยวัยของหนูดว iga, ้วยหนูรู้สึกว่าหนูไม่มีทางเข้าใจหรือพูดได้ดีเท่าเท่าคนที่เขาโตกับหนูอะไรเงี้ยหนูว่าหนูเป็นพาร์ทแบบกาลังใจแฟนขับเออหนูว่าจริงๆหนูเป็นอินเนอร์แฟนขับดีซ้ำอะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็พร้อมี่จะแบบว่าให้กำลังใจหรือว่าปลอบใคที่ประ้าที้ถ้าสมมตเขาเล่าอะไรอยู่ก็หนูว่าหนูทีมเขาอยู่แล้วหนูมาจากเขาเขาไม่ได้ลงดี กับใครเขาก็ไม่ค่อยเป็นคนช่างช่างพูช่างเล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเห็นปัญหาว่ามันคือปัญหาแล้วเขาเป็นคนค่อนข้างเข้าใจปัญหาแล้วเขาก็ผ่านทุกอย่างมาได้แบบใครเคยเห็นเขาไม่ยินไหมอ่ะเรียกว่าเป็นการมองตาก็รู้ใจแล้วใช่ไหมมันก็เลยแบบเคยเก่งอ่ะแบบเขาไม่เคยหน้ามุยไม่เคยเนอ่ยนจี้ที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเจ๋งอ่ะที่เราเจอคือความสดใสคือกลับมาอนเดิมที่เราเคยใช่หรือว่าเขาเป็นคน ก็ว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนไปอะหนูถึงหนูอพี่พลาดวันนั้นที่หนูเจอกับวันนี้ที่ไม่ว่าทุกคนไม่ต้องเป็นเรื่องที่เขาเจออะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอ่ะมันมีปัญหาทุกวันในชีวิตอยู่แล้วแล้วพอเราเหมือนไม่ได้เจอกันเยอะช่วงโควิดเ็เขาอยู่อังกฤษอะไรเงี้ยพอกลับมาเจอเราก็คิดว่าเออมันมีสีน้นสีนี้หรือความเท่าต่างที่ต้องไปกระทบเขาอะทำไมครั้งนี้เรากลับมาเจอแล้วเขายังเหมือนเดิมอะเป็นพี่พลาาที่เรารู้สึกว่าใช่เขารู้สึกว่าแบบเจ๋งอะเอออยากทําให้ได้อย่างนั้น คือไอดอลของเราเลยใช่ไอดอลค่ะเป็นขวัญใจพราะช่อความรักเหมือนเดิมเพรารังเตอร์เขาเปิดตัวไปคนเขาก็มาแกล้งเยอะแยะมากเลยแฟนมาด้วยอวดวันนี้ขึ้นมาใช่ใช่ค่ะตามหาเองตามหาเองติดสวยกันเขาโอเคึ้นมายังจริงพอหลังๆแต่ที่เราเปิดเปิดตัวเปิดหลายคนจับตามากพี่หลี เขาไม่ได้ชอบเลยค่ะหมายถึงว่าไม่ได้แอนตี้นะเพราะเขาคงไม่มีสิทธิ์อ่ะเพราะว่าเราอยู่ในบทบาทของเราอะไรเงี้ยค่ะหมายถึงว่าคือหนูไม่ชอบปิดอ่ะหมายถึงว่าแบบเพราะมันต้องอธิบายเยอะกว่าเมื่อไหร่ที่เราเหมือนทําอะไรให้มันยากอ่ะความต้องต้องอธิบายพวกพี่มันก็คือเวลาเรามีปัญหากับแฟนถ้ามันจะต้องทะเลาะกันหรือดีกันอะเรายังไม่เข้าใจกันเลยแล้วต้องอธิบายให้นักข่าวฟังอธิบายให้ชาวเน็ตฟังหนูว่ามัน ยากหนก็เลยค่อนข้างเป็นคนตรงไปตรงมาช่วงไหนรักก็ตะโกนช่วงไหนอะไรก็เล่าให้ฟังเพราะว่าหนูจะได้จําได้ว่าณโมเมนต์นั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับหนูอะไรอย่างเงี้ยแต่ในส่วนของเขาเองเขาชอบเป็นยในการที่แบบว่าเปิดตัวอย่างเงี้ยอืมเขาเขาคงไม่ชินน่ะไม่ไม่ชินแล้วก็แบบเหมือนไม่เคยซ้อมมาก่อน,นะอะไรอย่างเงี้ยเรียกนี้เรียกว่าซ้อม ไกดดันไหมคะโดนแบบว่าจับตาโดนจับผิดต่างๆไม่นั้นเวลาที่หนูโดนแอบถ่ายหนูก็พยายามจะบอกเขาว่าเอ้ยขอถ่ายเลยเดี๋ยวหนูไม่สวยเลยแล้วเช่นนี้ม่กับการที่แบบโดนแบบว่าคนอื่นแบบเปิดว้าแฟนเราอย่างเงี้ยยังไม่มีนะคะใช่ใช่ไม่ต้องทำไม่ต้องขอางทำหมายถึงว่าเปิดไม่ได้เพื่อจะให้เออหมายถึงว่าเขาก็จะได้ไม่อึดอัดแต่ที่ทําเพื่อให้ลึกๆส่วนตัวนะหนูว่ามันคือการให้เกียรติเขาอะหมายถึงว่าแบบ เวลาเราไปไหนอะเรามันต้องมีคนซุบซิบ mm hmm. ว่าเฮ้ยเป็นแฟนหรือเปล่าเป็นใครหรือเปล่าแล้วระยะเวลาที่เราคุยกับเขามามันก็นานพอสมควรที่เราเป็นคนเดียวที่อยู่พื้นที่ตรงนี้เราก็รู้สึกเราอยากให้เกียรติเขาอาจจะไม่ใช่แบบอยากให้เขาไม่อยู่ตรงนี้นะเพราะเขาไม่ได้จะเข้ามาในวงการบันเทิงอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ให้เกียรติเพื่อคนที่เขาเจอหาเราเราเป็นคาแรคเตอร์แบบเข้าห่าง,ง่ายอะแฟนคลับจะเข้ามามันไม่ได้เป็น ความแบบน่ากลัวอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากให้ทุกอย่างมันยากมันซับซ้อนอธิบายไม่ถูกอะคะ่ะใช่เขาอยากเออหนูรู้สึกหนูไม่ชอบอะไรมันซับซ้ยอยนอะไรเงี้ยค่ะนบอกกกีม้มาาว่าใช่อะค่ะ